สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะมาขุดมันฝรั่งกันนะคะ ดูสิคะว่าเราจะได้หัวใหญ่หรือหัวเล็กนะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลูกมันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขุดดูอีกหน่อยนึงนะคะ โอ้ หัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ดูนะคะ นี่ อันนี้เป็นพันธุ์สีดำนะคะ ดูค่ะ หัวใหญ่อยู่นะคะ นี่ เวลาได้หัวใหญ่ด้วย
ใช่ เรามีหัวใหญ่กว่าเลย
ทำไมปีนี้ลุงปลูกแต่สีขาวล่ะ
ฮะ ข้าไม่ได้ทำไม
ดูนะคะ หัวใหญ่บ้างหัวเล็กบ้างนะคะ ดูค่ะ บางหัวก็เน่านะคะ เลยเวลาค่ะ นี่ค่ะ หัว สีดำ สีดำก็จะประมาณนี้นะคะ ว้าว นี่ค่ะ ได้หัวใหญ่ด้วย ดูนะคะ นี่ จำได้ไหมคะ ที่เราเอาก้านนางมาปล่อย ตอนนั้นที่เราทำกระถาง กล่องนมปลูกนะคะ นี่ค่ะ นี่คือก้านนะคะ ที่นางขึ้นยาวแล้วนะคะ ยาวเป็นคืบเป็นวานะคะ นี่ค่ะ ที่เราเอามาวาง นางก็ได้หัวใหญ่อยู่นะคะ ดูค่ะ นี่ รอยก้านนางนะคะ ที่เราวาง โอ้ นี่ค่ะ หัวใหญ่อยู่นะคะเนี่ย ดูนะคะ สีดำนะคะอันนี้ เอาเก็บ เห็นไหม
โอ้
โอ้ ทุกคนดูสีขาวนะคะ นี่ค่ะ ที่เราบอกว่าเราปลูกจากเอ่อ นี่นะคะ ที่เราตัดตานางมาปลูกนะคะ ที่ตัดเป็นตาที่เป็นเอ่อ เป็นปุ่มที่นางจะขึ้นนะคะ เราก็ตัดตาออกแล้วเราก็เอาเนื้อข้างในกินนะคะ นี่ค่ะ หัวนางก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ ดูนะคะ มีทั้งหัวใหญ่หัวเล็กนะคะ หัวเล็กก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะว่าเดี๋ยวจะว่าทำไมทำไมมีแต่หัวใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ลูกนางก็มีนะคะ เอาไว้ปลูกปีหน้าค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ลูกเล็กๆ อันนี้เราก็จะเก็บไว้ปลูกปีหน้านะคะ แบบนี้
มันจะออกรูไหม
นี่ ทุกคนอันนี้หัวใหญ่กว่าเลยค่ะนี่ ดูนะคะ นี่เห็นเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะ ดูนะคะ เฉพาะตรงนี้นะคะ นี่หัวเล็ก หัวเล็กที่เราได้นะคะ ไว้ปลูกปีหน้า นี่ดูค่ะ นี่ค่ะ หัวใหญ่ ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปขุดในกระถางกันต่อเลยค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะ ทุกๆคนพันหัวแดงนะคะ นี่ค่ะ เปลือกแดง ไส้แดงด้วยหรือเปล่านะคะ ที่เราเคยซื้อมาปลูกนะคะ เราเอามาทดลองนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะนะคะ หัวนางก็จะประมาณนี้นะคะ มาค่ะ มาเทกันเลย
นี่นะคะ มีสีม่วงด้วยนะคะ เห็นไหมนะคะ
นี่ค่ะ อันนี้ของลุงนะคะ ที่ลุงปลูกนะคะ ในอ่า ในแปลงนะคะ นี่ค่ะ โอเค มาดูของเรา นี่นะคะ ของเรา ทั้งในแปลงทั้งในกระถางนะคะ ในแปลงที่เราถ่ายให้ดูก่อนจะหัวใหญ่นะคะ ในกระถางก็จะใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะ แต่ว่าส่วนมากจะเล็กนะคะ นี่ค่ะ สีม่วงเราดูนะคะ สีชมพู สีชมพูอมม่วงหรืออะไรนี่แหละค่ะ ดูนะคะ แล้วก็สีดำ แล้วก็นี่ค่ะ หัวเล็ก แล้วนี่ชมพูอ่าเขาเรียกชมพูอะไรเอ่ยชมพูบานเย็นนะคะ มีแต่หัวน้อยๆนะคะ ปีนี้เราก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์หมดนี่เลยนะคะ ก็จะเลือกสักอ่านิดหน่อยนะคะ เอาไปต้มกินนะคะ เอาไปทดลองหัวใหญ่ๆ หัวเล็กๆก็มีเยอะอยู่นะคะ ก็ได้อยู่หลายหลุมนะคะ
แล้วอันนี้ไปทดลองด้วยนะคะ
โอเคค่ะ เอาเบลล่าอยากลองตัวนี้ค่ะ โอเคค่ะทำผมดีๆ อ่ะเบลล่าฝาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะทุกคนมาดูสีกันนะคะ เราต้มเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ที่เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ดูเนื้อข้างในนะคะ เนื้อข้างในก็จะเป็นสีขาวค่ะ ดูนะคะ ดูข้างใน นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ เนื้อข้างใน อันนี้จะออกเหลืองๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นออกเหลืองหน่อยๆนะคะ แล้วนี่สีเอ่อชมพูนะคะ ชมพูเข้มเรา ดูค่ะ อันนี้เป็นเนื้อข้างในสีชมพูนะคะ แต่ว่าสีดำเราไม่ได้ต้มนะคะ วันนี้ลืมเอาสีดำมาต้ม นี่ค่ะ เดี๋ยวชิมรสชาตินะคะ ชิมสีขาวก่อน
สีขาวมันอร่อย
เราชอบกินแบบปอกเปลือกนะคะ อืม รสชาติโอเค หนึบหนึบเหนียวเหนียวนะคะ ชิมตัวนี้บ้าง นะคะ ตัวนี้ อืม ตัวนี้เนื้อจะออกซุยๆนะคะ อืม ซุยๆ อร่อยเหมือนกันนะคะ แต่ละสีแต่ละพันธุ์ รสชาติแล้วก็เนื้อต่างกันนะคะ หรือว่าเราต้มนานเกินไปแล้วซุยไม่รู้นะคะ แต่ว่าต้มหม้อเดียวกันนะคะ ดูนะคะ โอเค มาชิมสีนี้ อืม สีนี้ก็หนึบๆนะคะ เนื้อแน่นหนึบๆ ไม่ซุยค่ะ โอเคค่ะ